สวัสดีครับ ทุกคนที่รับชม YouTube ช่องคนมีดวงในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ทางช่อง YouTube คนมีดวงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตร หลักสิบบนนะครับ ซึ่งเป็นสูตรหลักสิบบนในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับสูตร หลักสิบบนนี้ก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม หลายครั้งแล้วนะครับก็เป็นสูตรหลักสิบบนที่ยัง เข้าต่อเนื่องนะครับ สำหรับแนวทางนั้นก็สูตรไหนที่มาบ่อยก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชม เสมอนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การคิดคำนวณตัวเลขในแต่ละครั้งนั้นก็ทำตามผลบวกที่ออกมานะครับซึ่งต้องรอผลออกอย่างเป็นทางการ อีกทางหนึ่ง สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงก็คิดค้นสูตรการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ในทุก ครั้งที่คิดคำนวณนั้นก็ คิดคำนวณย้อนหลัง สูตรไหนที่มาบ่อยก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบในตัวเลขการคำนวณได้รับชมนะครับ ต่อไปก็เป็นสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วเพื่อนำมา คิดคำนวณย้อนหลัง เพื่อดูที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ 16 พฤศจิกายน 63 ออก 972 661 2 ตัวล่างออก 46 1 ธันวาคม 63 ออก 100 994 2 ตัวล่างออก 84 16 ธันวาคม 63 ออก 201 303 2 ตัวล่างออก 70 30 ธันวาคม 63 ออก 803 628 2 ตัวล่างออก 19 17 มกราคม 64 ออก 384 395 2 ตัวล่างออก 15 1 กุมภาพันธ์ 64 ออก 912 307 2 ตัวล่างออก 97 นะครับ และในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 นี้ก็รอผลออก ทางช่อง YouTube คนมีดวงก็นำ วิธีการเช็ดคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทย ในคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสูตร การคิดคำนวณหาเพื่อหาตัวเลขใน สูตรหลัก10บนนะครับในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ที่จะถึงนี้ ว่าตัวเลขจะมาตามที่ได้ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี้ หรือไม่นะครับ สำหรับการบรรยายก็เป็นการ พิมพ์ตัวเลขไว้แล้วก็มาบันทึกบรรยายเสียงใส่ที่หลังนะครับ เพื่อ ให้เข้ากับรูปภาพที่พิมพ์ออกมานะครับสำหรับตัวเลข ก็จะใช้ตำแหน่งต่างๆ ดังนี้นะครับ โดยนำ ผลรางวัลที่ 1 ในงวดก่อนนำมาตั้งนะครับ เพื่อหาตัวเลข หลักสิบบน ในงวดถัดไปนะครับ ก็จะใช้หลักพันของรางวัลที่ 1 1 ครั้ง หลักหน่วยบนของรางวัลที่ 1 2 ครั้ง หลักหน่วยล่างของ งวดที่ผ่านมา 2 ครั้งนะครับ แล้วก็นำมาบวกเลขคงที่ 2 อีกครั้งนะครับ เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วก็ นับเพิ่มแต้มขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ทำได้ผลรวมคือ 18 นับเพิ่มเป็น 19 20 21 22 ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเป็น หลัก10บนก็จะมีเลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 เลข 2 นะครับ ซึ่งผลออกมาในวันที่ 1 ธันวาคม 63 ออก 100994 2 ตัวล่างออก 84 เลข 9 ก็มาเข้าหลัก10บนตามผลการคำนวณนี้นะครับ ก็เข้าไปอีก 1 ครั้งนะครับ สำหรับสูตรหลัก10บนใหม่ที่ทางช่อง YouTube คนมีดวงได้ คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปทางช่อง YouTube คนมีดวงนั้นก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็จะย้ำทุกคลิปวิดีโอ ที่ทางช่อง YouTube คนมีดวงได้นำมา ให้ผู้ชมได้รับชมทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานะครับ สำหรับสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่ที่ยังไม่เคยกดติดตามช่อง YouTube คนมีดวงก็สามารถ กดติดตามและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนในทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่ง คำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้รับชม ต่อไปก็คำนวณโดยใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ โดยนำผลรางวัลที่ 1 ในงวดก่อนและ 2 ตัวล่างในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้หลักพันของรางวัลที่ 1 1 ครั้ง หลักหน่วยบน 2 ครั้ง หลักหน่วยล่าง 2 ครั้งนะครับนำมาบวกแล้วก็มาบวกเลขคงที่ 2 อีกครั้งนะครับ ซึ่งผลรวมบวกได้ 18 นะครับ ก็นับเพิ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น 19 20 21 22 เลขที่อยู่ด้านหน้าไม่เอานะครับ ให้เอาตัวเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือ 8 คือ 9 คือ 0 คือ 1 คือ 2 เป็นหลัก10บนนะครับ ซึ่งผลออกมาในวันที่ 16 ธันวาคม 63 ในงวดถัดมาออก 201 303 2ตัวล่างออก 70 เลข 0 ก็มาเข้าในตำแหน่งหลัก10บนตามผลการคำนวณนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะเป็นการ ค้นหาตัวเลขว่าหลัก10บนมีเลขอะไรบ้างนะครับเพื่อ คัดให้เหลือน้อยตัวเลขลงไปอีกนะครับก็จะมี5ตัวเลข แล้วค่อย ไปเลือกเอาให้เหลือน้อยตัวลงไปอีกนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ทำเป็น ตัวเลขในตำแหน่งต่างๆเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้ง่ายๆนะครับ สำหรับแนวทางก็ยังคงใช้สูตรนี้นะครับที่ยังคงเข้าต่อเนื่อง ถ้าสูตรไหนที่หลุดไป เกิน2ครั้งก็จะคิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ ในสูตรต่างๆนั้นก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต่อไปก็คิดคำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนะครับก็ใช้รางวัลที่1และ2ตัวล่างในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับโดยใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้ง นำตัวเลขทั้งหมดมาบวกรวมครับจากนั้นก็บวก เลขคงที่2ที่ตั้งไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผลบวกได้ในงวดนี้คือ9นะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็น10เป็น11เป็น12เป็น13นะครับ ถ้านับ ถึง10แต้มขึ้นไปก็จะใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ หลัก10บนก็จะมีเลข9เลข0เลข1เลข2เลข3เป็นหลัก10บนนะครับ ซึ่งผลออกมาในงวดถัดมาในวันที่30ธันวาคม63ออก803 628 2ตัวล่างออก19เลข2ก็มาเข้าหลัก10บนตามผลการคำนวณนี้นะครับ สำหรับการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการถ่ายทำนอกสถานที่นะครับก็จะมีเสียง ที่แทรกเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงนก ร้องหรือว่าเสียงกานะครับที่ร้องเข้ามาก็ เป็นการถ่ายทำแบบธรรมชาตินะครับ ในช่วงระยะนี้ก็เป็น ฤดูหนาว ก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะครับก็มีเสียง ที่ ลมพัดมาแรงมากนะครับช่วงนี้ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ยังคงใช้สูตร หลัก10บนในสูตรนี้นะครับเพื่อนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับสมาชิกที่ชื่นชอบใน ตัวเลขการคำนวณก็เข้ามารับชมช่อง YouTube คนมีดวงนะครับ เพื่อจะได้ รู้ว่ามีสูตรอะไรบ้างที่น่านำไปลุ้นรางวัลนะครับก็จะใช้ตำแหน่งเดิมเหมือนเดิมคือหลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ นำตัวเลขทั้งหมดมาบวก แล้วก็มาบวกคงที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผลรวมบวกได้ในงวดนี้คือ39นะครับ จากนั้นนับเพิ่มเป็น40 41 42 43ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังเป็นหลัก10บนก็จะมีเลข9เลข0เลข1เลข2เลข3เป็นหลัก10บนนะครับ ซึ่งผลออกมาในงวดถัดมาในวันที่17มกราคม64ออก384 395 2ตัวล่างออก15นะครับเลข9ก็มาเข้าในตำแหน่งหลัก10บนตามผลการ คำนวณ หลัก10บนใหม่คนมีดวงนะครับก็เข้าไปอีก1ครั้งนะครับ ก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรหลักสิบบนสูตรใหม่สูตรนี้นะครับ ก็จะคิดคำนวณตัวเลขต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คิดคำนวณตัวเลขในงวดนี้นะครับก็นำผลรางวัลที่1ในงวดก่อนนำมาตั้งเหมือนเดิม ใช้หลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยบน2ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวกด้วยเลขคงที่2นะครับ ซึ่งผลรวมบวกได้26นะครับจากนั้นนับเพิ่มเป็น27 28 29 30นะครับ หลัก10บนก็จะมีเลข6เลข7เลข8เลข9เลข0นะครับเป็นหลัก10บน ซึ่งผลออกมาในวันที่1กุมภาพันธ์64ออก912 307 2ตัวล่างออก97นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ในตำแหน่งหลัก10บนก็คือเลข0ออก07นะครับเลข0ก็มาในตำแหน่งหลัก10บนตามผลการคำนวณที่ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เข้าไปต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรหลักสิบบน ในสูตรนี้นะครับ ต่อไปก็ คำนวณหาตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับว่าตัวเลขมี อะไรบ้างนะครับก็จะใช้รางวัลที่1ในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ912 307และ2ตัวล่างออก97ก็นำมาตั้งนะครับ หลักพันคือเลข2นะครับหลักหน่วยบนคือเลข7 2ครั้งนะครับและ หลักหน่วยล่างคือเลข7 2ครั้งนะครับนำมาบวก แล้วก็มาบวกด้วยเลขคงที่2อีกครั้งนะครับ ซึ่งผลรวมบวกได้32นะครับจากนั้นนับเพิ่มแต้มเป็น33 34 35 36นะครับ หลัก10บนที่ทำได้ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์64หลัก10บนมีเลข2มีเลข3มีเลข4มีเลข5มีเลข6นะครับ เป็นหลัก10บน ก็รอลุ้นผลนะครับว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ สำหรับ แนวทางการคิดคำนวณตัวเลขเพื่อหาสูตรหลัก10บนของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ 2564 ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนมีดวงของเราในวันนี้นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube คนมีดวงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมาย ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เป็นคนมีดวงนะครับสวัสดีครับทุกๆคน